อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาเจอกับคุณครูเช่นเดิมเลยนะคะ ในวันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการบวกการลบเศษส่วนในคาบที่2นั่นเองค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เด็กๆไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ นักเรียนสามารถหาผลลบของเศษส่วนได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นในคาบนี้เราจะหาผลลบนั่นเองนะคะ ซึ่งในคาบที่แล้วเด็กๆก็ได้บวกเศษส่วนกันไปแล้วใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน แล้วจึงนำตัวเศษมาบวกกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นการทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ เราสามารถหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดโดยการนำมาคูณหรือนำมาหารนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้เศษส่วนที่มีตัวส่วนที่เท่ากันนั่นเองนะคะ ทีนี้ในวันนี้การลบเศษส่วนก็เช่นเดียวกันเลยนะคะ เราก็จะทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน แล้วจึงนำตัวเศษมาลบกันนั่นเอง จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันได้เลยนะคะ จากตัวอย่างนี้สถานการณ์ของเมื่อวานยังจำได้ไหมคะเด็กๆ แก้วตามีวุ้นในถาดขนาดเดียวกัน เป็นวุ้นดอกอัญชันเศษ1/2ถาด และวุ้นใบเตยเศษ3/8ถาดนะคะ เมื่อวานถ้านำวุ้นดอกอัญชันกับวุ้นใบเตยมารวมกัน เราจะได้เท่าไหร่เอ่ย เราจะได้วุ้นทั้งหมดเศษ7/8ถาดนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณครูถามว่าแล้ววุ้นดอกอัญชันมากกว่าใบเตยอยู่เท่าไหร่นะคะ เด็กๆก็จะต้องหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษ1/2นะคะ ซึ่งเราจะพบว่านะคะ1ส่วนนี้เราสามารถแบ่งอีก4ส่วนนะคะ ที่เท่าๆกัน ดังนั้นเราก็จะได้เศษ1/2จะเท่ากับเศษ4/8นั่นเองนะคะ หรือยังไงคะเด็กๆหรือนะคะ เรานำอะไรเอ่ยมาคูณเศษ1/2แล้วได้เศษ4/8เรานำ4มาคูณนะคะ เรานำ4มาคูณนั่นเองนะคะจึงได้เศษ4ส่วน8ก็คือเศษส่วนที่เท่ากันเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว โจทย์ถามว่ามีมากกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะซึ่งมันเป็นการเปรียบเทียบถ้าเป็นการเปรียบเทียบเราจะใช้การ ลบนั่นเองดังนั้นนะคะเศษ4ส่วน8ลบเศษ3ส่วน8นะคะเด็กๆเราก็นำตัวเศษมาลบกันได้เลยเมื่อตัวส่วนเท่ากันเราก็นำตัวเศษมาลบกันได้เลยเราก็จะได้เศษ1ส่วน8นั่นเองนะคะดังนั้นแก้วตามีวุ้นอัญชันมากกว่าวุ้นใบเตยเศษ1ส่วน8ถาดนั่นเองนะคะซึ่งเราจะพบว่าในข้อนี้นะคะ คุณครูทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะโดยทำตัวส่วนให้เท่ากับ8นะคะซึ่งคุณครูก็นำอะไรเอ่ยนำ4มาคูณเศษ1ส่วน2ใช่ไหมคะดังนั้นเราก็จะได้ส่วนที่เท่ากับ8เราจึงนำมาลบกันนำตัวเศษมาลบกันได้เลยดังนั้น การลบเศษส่วนนะคะเราก็จะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันเหมือนการบวกเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างให้หาผลลบของเศษ12ส่วน16ลบกับเศษ5ส่วน8นะคะซึ่งเราจะพบว่าอย่างแรกเลยนะคะถ้าเราเจอโจทย์การบวกโจทย์การลบเศษส่วนเราสังเกตตัวส่วนก่อนเลย ซึ่งเราสังเกตตัวส่วนแล้วตัวส่วนเป็น16กับ8มันไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ถ้าไม่เท่ากันเราจะต้องทำให้เท่ากันก่อนดังนั้นเราจะทำให้ตัวส่วนเป็นอะไรคะเด็กๆเป็นตัวส่วนที่มากกว่าก็คือ16ดังนั้นนะคะเศษ12ส่วน16เราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันแล้วนะคะ ซึ่งจาก8กลายเป็น16เนี่ยเราจะต้องคูณด้วยอะไรเอ่ยเราจะต้องคูณด้วย2นั่นเองนะคะเราก็คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ดังนั้นบรรทัดต่อไปเราก็ยกเศษ12ส่วน16มาตั้ง เป็นตัวตั้งลบ5คูณด้วย2ได้เศษ10 8คูณด้วย2ได้ส่วน16เมื่อส่วนเท่ากันแล้วเด็กๆสังเกตตัวส่วนนะคะเมื่อส่วนเท่ากันแล้วเราจึงนำตัวเศษมาลบกันนั่นก็คือ12ลบด้วย10ได้อะไรคะ ได้เศษ 2 ส่วนคงเดิมก็คือ 16 นั่นเองนะคะเด็กๆลองดูสิคะว่าคำตอบที่ได้นะคะผลลบที่ได้นะคะก็คือเศษ2ส่วน16นะคะ มันยังสามารถที่จะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเศษ2ส่วน16เป็นเศษส่วนแท้นะคะดังนั้นนะคะเราควรที่จะตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเราเรียนมาแล้วนะคะเพราะผลสำเร็จสุดท้ายนะคะให้ตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือถ้าเป็นเศษเกินให้ตอบเป็นจำนวนคละนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะเด็กๆเด็กๆลองดูสิคะว่าเราสามารถที่จะหาจำนวนอะไรมาหารทั้ง2และ16ได้ลงตัวเอ่ย ใช่แล้วนำ2มาหารนั่นเองนะคะดังนั้นเมื่อคุณครูนำ2มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะนำ2มาหาร2หาร2ได้เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ2หาร2ได้เท่ากับ1และ16หารด้วย2ได้ 8นั่นเองดังนั้นนะคะในข้อนี้เราจึงตอบว่าเศษ1ส่วน8นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะถ้าเป็นเศษส่วนแท้ เราจะต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองนะคะเรามาดูตัวอย่างในข้อต่อไปกันได้เลยนะคะ ตัวอย่างในข้อนี้เศษ12ส่วน16ลบกับเศษ5ส่วน8เป็นตัวอย่างเดียวกันเลยนะคะซึ่งเมื่อกี้เรานำจำนวนมาอะไรคะในตัวอย่างนี้เรานำจำนวนมาหารใช่ไหมคะ ต้องการส่วนให้เป็น16เรานำมาคูณขออภัยค่ะนักเรียน ต้องการส่วนที่เท่ากันก็คือเราอยากได้ส่วนเป็น16เราจึงนำมาคูณก็คือนำ2มาคูณจึงกลายส่วนเป็น16นั่นเองนะคะเอ๊ะแล้วข้อนี้ยังสามารถมีอีกหนึ่งวิธีก็คือนำมาหารก็ได้อีกด้วยถ้านำมาหารเราต้องทำตัวส่วนมากให้เท่ากับตัวส่วนน้อยนะคะเราจะทำตัวส่วน16ให้เป็น8โดยนำ2มาหารนั่นเองนะคะดังนั้นเศษ12ส่วน16หารด้วย2ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะแล้วลบกับเศษ5ส่วน8เรามาหาคำตอบนะคะ12หารด้วย2ได้ 6 และ 16 หารด้วย 2 ส่วนก็จะเป็น8 นั่นเอง เราก็ลบด้วยเศษ5ส่วน8 เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว ตัวส่วนเท่ากันหรือยัง ตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็สามารถที่จะนำตัวเศษมาลบกัน นั่นก็คือ 6 ลบด้วย 5 แล้วส่วนเป็น 8 คงเดิมนะคะ 6 ลบด้วย 5 ได้เศษ1ส่วน8นั่นเองนะคะ เหมือนกันไหมคะกับวิธีคูณเมื่อกี้ เหมือนกันนะคะ ดังนั้นในข้อนี้เราสามารถหาจำนวนมาหารตัว ส่วน ได้นะคะ เราต้องการส่วนเป็น 8 นะคะ เราต้องการส่วนที่น้อยกว่าให้เท่ากับส่วนที่น้อยกว่า เราก็หารส่วนที่มากกว่า ซึ่งเราสามารถหาจำนวนมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว นั่นก็คือ 2 นั่นเองนะคะ ดังนั้นในข้อนี้ จึงมี 2 วิธีนั่นเองนะคะ ทีนี้ เรามาดูตัวอย่างในข้อต่อไปนะคะนักเรียน 2 ลบด้วยเศษ3ส่วน7นั่นเองนะคะ ในข้อนี้นะคะ คุณครูเคยบอกแล้วว่าจำนวนนับทุกจำนวนมันจะมีส่วนเป็นอะไรเอ่ย มันจะมีส่วนเป็น 1 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 2 เนี่ยส่วนของมันก็คือ 1 แต่เราไม่นิยม เขียนนะคะนักเรียน ดังนั้นนะคะ เราจะทำตัวส่วนให้เท่ากัน เราจึงสามารถที่จะลบกันได้ ดังนั้นเราจะทำตัวส่วนให้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ให้เป็น 7 นั่นเอง ดังนั้นเราจะนำอะไรมาคูณ เราจะนำ7มาคูณนั่นเองนะคะ แล้วลบกับเศษ3ส่วน7 2คูณด้วย 7 ได้อะไรคะเด็กๆ ได้ 14 และ 1คูณด้วย 7 ได้ 7 เราก็จะได้เศษ 14 ส่วน 7 แล้วลบยกมาตั้งเลย ลบเศษ3ส่วน 7 นะคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็สามารถที่จะลบกันได้ นั่นก็คือ 14 ลบ 3 ส่วน 7 14 ลบ 3 ได้อะไรคะ ได้เศษ 11 ส่วน 7 นั่นเองนะคะ ซึ่งคำตอบหรือผลลบในข้อนี้นะคะ เราก็สิ้นสุดแค่นี้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้แล้ว นั่นก็คือไม่มีจำนวนนับอะไรแล้วที่มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว เราก็ ตอบได้เลยนะคะ แต่ ถ้า แต่เราพบว่ามันเป็นเศษเกินนี่นาดังนั้นคุณครูบอกว่าถ้าเป็นเศษเกินเราควรตอบเป็นจำนวนคละนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะ เศษ11ส่วน7เราก็นำไปหาร7คูณอะไรได้11ไม่มี7 1 7 1ก็จะเป็นจำนวนนับ นะคะ7 1 7แสดงว่าเหลือเศษอีก4 4ก็จะเป็นตัวบนส่วนคงเดิมก็คือ7นะคะวิธีการคิดง่ายๆนะคะดังนั้นในข้อนี้เราก็ควรที่จะตอบเป็นจำนวนคละนั่นเองนะคะนั่นก็คือ1เศษ4ส่วน7นั่นเองค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆเรามา ฝึกหาผลลบกันนะคะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูในข้อที่1กันได้เลยนะคะ ข้อที่1เศษ5ส่วน2ลบกับเศษ5ส่วน4ในข้อนี้เราจะนำมาลบกันได้เลยไหมคะ ไม่ได้เพราะตัวส่วนเป็นอย่างไรคะ เพราะตัวส่วนเป็น2กับตัวส่วนเป็น4เท่ากันไหมเอ่ยไม่เท่ากันดังนั้นเราจะทำส่วนให้เท่ากันก่อน โดยหาจำนวนมาคูณเราจะทำตัวส่วนให้เท่ากับ4นะคะดังนั้นเราก็จะนำเศษ5ส่วน2คูณกับอะไรเอ่ย2คูณอะไรได้4เศษ5ส่วน2นะคะ2คูณอะไรคะเด็กๆได้4 2คูณกับ2คูณกับ2นั่นเองใช่ไหมคะ2คูณด้วย2ดังนั้นก็ต้องคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนั่นเองนะคะแล้วลบกับอะไร โจทย์เดิมเลยก็คือเศษ5ส่วน4นะคะ ต่อไปเราก็คูณ5คูณด้วย2ได้อะไรคะ5 2 10ส่วนก็จะเป็น2 2 4และลบกับเศษ5ส่วน4เราก็ยกมาตั้ง ลบได้เลย ทีนี้สังเกตตัวส่วนสิคะเท่ากันหรือยัง ถ้าเท่ากันแล้วนะคะเราก็สามารถนำตัวเศษมาลบกันได้เลยนะคะนั่นก็คือ10ลบด้วย5นะคะ นั่นก็คือ10ลบด้วย5แล้วส่วนเป็น 4 นะคะ 10 ลบด้วย 5 ได้อะไรคะเด็กๆ ได้เศษ 5 ส่วน 4 นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเราพบว่าเศษ 5 ส่วน 4 มันเป็น เศษเกิน ดังนั้นเศษเกินเราควรที่จะตอบเป็นจำนวน คละนั่นเองนะคะ โดยนำไปหารนะคะ 4 คูณอะไรได้ 5 4 1 4 เศษเหลือ 1 ส่วนเป็น 4 นั่นเองนะคะ ดังนั้นในข้อนี้เราจึงตอบว่า 1 เศษ 1 ส่วน 4 นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย เราไปดูในข้อที่ 2 นะคะเด็กๆ เศษ 30 ส่วน 7 ลบเศษ 3 ส่วน 14 ในข้อนี้เราลบ เลยได้ไหม ไม่ได้เช่นเดียวกันเลย เพราะว่าส่วนเป็นยังไง ส่วนยังไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นเราจะทำส่วนให้เท่ากัน เราจะทำส่วนให้เท่ากับส่วนที่มากนะคะ นั่นก็คือ 14 ดังนั้น 7 ต้องคูณอะไรแล้วได้ 14 เอ่ย 7 2 14 นั่นเอง ดังนั้นในข้อนี้เศษ 30 ส่วน 7 ก็คูณด้วย 2 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะลบกับ เศษ 3 ส่วน 14 นะคะ ดังนั้นในข้อนี้ 30 คูณด้วย 2 ได้อะไรเอ่ย 3 2 6 เติม 0 1 ตัวได้ 60 และส่วนก็จะเป็น 14 นั่นเองนะคะ แล้วลบกับ เศษ 3 ส่วน 14เมื่อเรานำจำนวนมาคูณเพื่อให้ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะนำตัวเศษมาลบกัน นั่นก็คือ 60 ลบด้วย 3 แล้วส่วนคงเดิมก็คือ 14 ใช่ไหมคะ 60 ลบด้วย 3 ได้อะไรเอ่ย ได้เศษ 57 ส่วนด้วย 14 นั่นเอง ดังนั้นเราก็จะพบว่าเศษ 57 ส่วน 14 มันเป็นเศษ เกินใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะตอบเป็นจำนวน คละนั่นเอง โดยการนำไปหารนะคะนักเรียน นำไปหาร 14 หาร 57 นะคะ ใครไม่ถนัดหารสั้นก็หารยาวก็ได้นะคะนักเรียน14 คูณอะไรได้ 57 เอ่ย เราก็ลองนำ14 ไปคูณนะคะ ซึ่งพบว่า 14 คูณ 4ได้56แสดงว่าเหลือเศษเท่าไหร่คะเด็กๆเหลือเศษ เศษ1นั่นเองดังนั้นเวลาเราตอบเป็นจำนวนคละ ตอบว่าอย่างไรจำนวนคละประกอบไปด้วย จำนวนนับ หรือที่คุณครูสอนว่าหน้า บน ล่าง ใช่ไหมคะหน้าก็คือผลหารบนก็คือตัวเศษและล่างก็คือตัวส่วนเดิมเราก็จะได้4เศษ1ส่วน14นั่นเองดังนั้นในข้อนี้ก็จะตอบว่า4เศษ1ส่วน14นั่นเองค่ะ ทีนี้เราไปดูในข้อที่3นะคะเด็กๆข้อที่3เศษ19ส่วน24ลบกับเศษ3ส่วน4นะคะในข้อนี้ตัวส่วนเป็นยังไงคะเด็กๆเท่ากันหรือยัง ยังไม่เท่ากันดังนั้นเราจะทำตัวส่วน ให้เท่ากับตัวส่วนที่มากก็คือ24ดังนั้น4ต้องคูณด้วยอะไรคะได้24 4คูณด้วย4 4 4คูณด้วย4คูณด้วย6นะคะได้24ดังนั้นเดี๋ยวเรามาคูณกันดังนั้นเศษ19ส่วน24เราไม่ต้องทำอะไรกับมันเราก็ยกมาตั้งแล้วลบกับเศษ3ส่วน4เมื่อกี้เราต้องคูณด้วยอะไรเอ่ยส่วนจึงจะได้24 4 6 24ใช่ไหมคะดังนั้นนะคะบรรทัดต่อไปเราก็จะได้ว่าเศษ19ส่วน24ลบเศษลบกับ3คูณ6เป็น3 6 18แล้วส่วนเป็น24นั่นเองดังนั้นในข้อนี้19ลบ18เราก็สามารถที่จะนำตัวเศษมาลบกันส่วนคงเดิมก็คือ24นะคะนักเรียน19ลบ18ได้อะไรเอ่ยได้ 1นะคะ ส่วนก็คือ24เศษเป็น1ดังนั้นเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะดังนั้นในข้อนี้ก็จะตอบว่าเศษ1ส่วน24นั่นเองนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆการลบเศษส่วนนะคะก็เหมือนการบวกเลยนะคะเราก็จะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน เราจึงสามารถนำตัวเศษมาลบกันนะคะ ดังนั้นนะคะนักเรียนการทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะให้เรานะคะใช้วิธีการคูณจะง่ายกว่านะคะดังนั้นเราก็หาจำนวนมาคูณ จำนวนที่น้อยกว่าให้เท่ากับจำนวนที่มากกว่าคูณอะไรล่ะให้เท่ากับจำนวนที่ตัวส่วนที่มากกว่า เราก็จะได้ตัวส่วนที่เท่ากันอย่างง่ายๆเลยนะคะเราก็จะนำตัวเศษมาลบกันได้เราก็จะหาผลลบของเศษส่วนได้นั่นเองค่ะดังนั้นในคาบนี้คุณครูก็ฝากให้เด็กๆไปทำในแบบฝึกหัดเพิ่มเติมตามที่คุณครูได้มอบหมายการบ้านในวันนี้นะคะเพื่อเพิ่มความเข้าใจมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการลบเศษส่วนนะคะเด็กๆสำหรับในคาบนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคาบหน้าจะเป็นในเรื่องของการลบการบวกการลบในส่วนของจำนวนคละนะคะ สำหรับในวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์